สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้า สู่ช่องแบงค์พันสูตรหวย V สอง นะครับผม นะครับก็เป็น ชุด สามตัวตรงนะครับผมแปดชุดตรงนะครับงวดที่ผ่านมา เข้าตัวกลับนะครับเข้าหกห้าสามนี่ตัวกลับนะครับถ้าเรามองเป็นสองตัวบนก็ เข้าหกสามแบบตรงๆสองตัวบนชุดนี้นั่นเองนะครับ หกสามนะครับ ถ้าเป็นสามตัวโต๊ดก็หกห้าสามนะครับ เป็นสามตัวกลับนะครับสลาก เอ็น สาม ก็จะมีสามตัวกลับด้วยนะ อ่าเรามาดูครับผมสถิติของสูตรนี้สิบสองงวดติดนะครับที่เดินมานะครับงวดที่สิบสอง จะเป็นการเข้าตัวกลับนั่นเองนะครับหก ห้าสามนั่นเองนะครับงวดที่สิบสาม จะกลับมาเข้าตรงๆนะครับผม นะครับ อีกงวดไหมนะครับ หนึ่งเดือน มีนาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผม จัดทำขึ้นมาจากสถิติที่ออกมาแล้วนะครับ ก็คิดค้นเป็นสูตรขึ้นมานะครับ รับชมแล้วนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็จะเป็น ชุดข้อมูลสามตัว ตรงนะครับผมก็รับชมเพื่อความบันเทิงครับ ไม่แนะนำให้ เล่นการพนันทุกประเภทนะครับผมอ่ะเรามาดูครับ ใช่งวดที่แล้วผมให้เลขวิ่ง ห้าตัวเดียวหลักร้อยนะ ก็ให้ทุกคนดูชุดสองตัวบนเนี่ยก็ มีเก้าชุดนำห้าไปวางหลักร้อยเลยก็ เข้าตรงโปเชเลยนะครับผมนะครับ ในกลุ่มก็ห้าหกสองนะครับผมเสียดายห้าหกสามนะครับห้าหกสอง ชุดเดียวเน้นๆออกห้าหกสามเกือบไปนะครับเกือบ เกือบรวยนะครับอ่ะมาดูนะครับ สูตรหลักร้อยกันก่อนนะครับ ใช้หลักแสนบวกแสนบวกหมื่นบวก ร้อยบนบวกร้อยหน้าที่หนึ่งนะครับหน่วยหน้าที่หนึ่ง ร้อยหน้าที่สองสามสี่ครั้งนะครับสิบท้ายที่หนึ่งสามครั้ง สิบท้ายที่สองหน่วยท้ายที่สองบวกสี่คงที่นะครับหลักร้อยนะครับ ผลรวมนะครับเมื่อคำนวณออกมาแล้วก็จะได้ผลลัพธ์นะครับผม สักครู่นะครับเดี๋ยวไปเอากระดาษรองก่อนนะ มันจะทะลุกระดาษนี้ครับผม ต้องเอากระดาษรองมันจะเลอะโต๊ะนะ เดี๋ยวเราจะเอาสีเมจิก ตัวใหญ่ๆเขียนเพื่อให้เราได้ดู อย่างชัดเจนนั่นเองนะครับ นะครับ หลักร้อยได้นะครับได้เลขห้านะครับตัวแรกนะ นับเพิ่มไปสองได้เจ็ดครับผมได้เจ็ดนะครับ ก็จะได้ ชุดหลักร้อยสองตัวมาตัวห้ากับเจ็ดนะในงวดนี้นะครับ มาดูหลักสิบนะครับ สิบบนนะครับผมงวดที่แล้วก็เข้าตรงหลักนะสิบก็มานะครับยกเว้นหลักหน่วย ยกยกเว้นหลักร้อยนะครับ หลัก สิบบนนะครับหลักแสนบวกกันสามครั้งบวกหลักร้อยบนสามครั้งบวกสิบล่างนะครับ บวกร้อยหน้าที่หนึ่งสามครั้งนะครับบวกหน่วยท้ายที่หนึ่งบวกสิบท้ายที่สองสามครั้งบวกหน่วยท้ายที่สอง บวกสองคงที่นะครับ หลักสิบบนนะครับได้ตัวเด่นนะครับ ตัวแรกคือเลขหกนะอ่าแอนแบงค์คำนวณมาแล้วนะครับ คำนวณมาแล้วนะและก็นับเพิ่มไปหนึ่งแต้มได้เจ็ดนะครับผม ในงวดนี้ก็จะได้ หลักสิบบนนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวหกและก็เจ็ดนั่นเองนะครับหกกับเจ็ดนะ อ่ะต่อไปหลัก หน่วยบนนะครับหน่วยนะ หน่วยบนนะครับ สูตรจะใช้หลักแสนนะครับบวกกันสองครั้งบวกกับหลักพัน บวกหลักร้อยบนสองครั้งบวกหน่วยบนนะครับบวกสิบล่างสองครั้งบวกหน่วยหน้าที่หนึ่ง อ่ะขออภัยบวกหน่วยหน้าที่สองสองครั้ง บวกหน่วยท้ายที่สองสี่ครั้ง บวกหนึ่งค่าคงที่นะครับค่าคงที่นะ เดี๋ยวเรามาบวกหลักหน่วยกันสามบวกสามเป็นหกบวกสี่เป็นสิบ สิบบวกห้าบวกห้าเป็น ยี่สิบนะครับผมยี่สิบบวกสามบวกสามยี่สิบหก บวกศูนย์ศูนย์เป็นยี่สิบหกใช้แค่หกนะ หกบวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นแปดนะครับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหกใช้แค่หก แปดบวกหกเป็นสิบ สี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้าใช้แค่ห้านะ เราได้หลักหน่วยบนในงวดนี้นะครับ ตัวเด่นตัวแรกคือเลขห้า นะครับผมนับเพิ่มไปหนึ่งแต้มได้หกนะ ก็จะได้ ชุด สามตัวตรงดังนี้นะครับสามตัวตรงนะถ้าเรามองเป็นสามตัวโต๊ะด้วยก็ได้นะงวดที่แล้วเข้าตัวกลับหกห้าสามนะ ก็จะได้อย่างนี้ครับผม สองตัวงวดที่แล้วนะครับเอ็ดแบงค์จะจับให้ก่อนที่มันเข้าตรงๆหกห้า หกหก เจ็ดห้า เจ็ดหกนะครับผม ก็จะเป็นชุด งวดที่แล้วนะครับอ่ะงวดที่แล้วสองตัวเข้าตรงๆนะหกสามนะครับผมหกสามนะ วันนี้ก็สี่ชุดนี้นะครับที่เด่นหกห้าหกหก เจ็ดห้าเจ็ดหกนะครับอ่ะต่อไปครับผมจับชุดสามตัว ตรงนะครับผม ห้า หกห้า ห้า หกหกนะครับ ห้าเจ็ดห้า ห้า เจ็ดหกนะครับ เจ็ด หกห้า เจ็ดหกหก เจ็ด เจ็ดห้า เจ็ด เจ็ดหกนะครับผม หกนะ ก็จะเป็นชุด สามตัวนะครับสามตัว ตรง แล้วก็มองที่ตัวโต๊ดด้วยนะครับ หนึ่ง มีนาคมคศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับ ครับ ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาจับ ชุดตรงนี้นะครับ เราจะได้ดูลายทางเดินของมันด้วยนะ ลายทางเดินของงวดนี้นะครับ และงวดที่ผ่านมานะครับ โอเคนะครับ หวังว่าทุกท่านคงจะชอบนะครับผมชอบนะ ครับ เรามา รอลุ้นกันนะครับว่าสูตรจะเดินต่อเป็นงวดที่สิบสามได้หรือไม่นะครับผม อ่างวดที่ผ่านมาเข้าตัวกลับนะครับถ้าเป็นสามหลักนะแต่ถ้าเป็นสองหลักก็เข้าแบบตรงๆหกสามเนี่ยชุดนี้นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันคลิป ต่อไปนะครับทางช่องแบงค์พันสูตรหวยนะครับ สวัสดีครับ